สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชยาภานรงค์ชัยค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหมูดำเหมยซานเกษตรพอเพียงค่ะ จุดเริ่มต้นของกลุ่มเริ่มเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ โดยการที่เราจัดตั้งรวมกลุ่มกันอยู่ เจ็ด คน ได้นำหมูดำเหมยซานมาเลี้ยงค่ะ เพื่อเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของนำมูลหมูมาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ เพื่อลดการใช้เคมีในชุมชนค่ะ แล้วก็ขยายผลจากการนำมูลหมูไปใช้ในนาข้าว และนำฟางข้าว มาทำอาหารเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์และห่มดินค่ะ และปัจจุบันกลุ่มของเรามีกิจกรรมหลากหลายด้านในด้านของเกษตรตลอดจนห่วงโซ่อุปทานเลยนะคะ เช่นการเลี้ยงหมู เลี้ยงปลานิล ทำนาข้าวอินทรีย์ แล้วก็ผลิตอาหารสัตว์ แล้วก็แปรรูปสินค้าทางการเกษตรอินทรีย์หลากหลายชนิดเลยค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์จากหมูดำของเรานะคะ หมูดำของเราได้พัฒนามาเป็นสายพันธุ์ มีเหมยซาน แล้วก็หมูดำเชียงใหม่ แล้วก็มีคุโรโบตะนะคะ อันนี้เป็นสามชั้นหมูดำที่เราแปรรูปเป็นสไลด์อะค่ะ จะสังเกตตรงสามชั้นตรงเนื้อนะคะ มันมันจะแทรกตรงเนื้อจะเป็นลายหินอ่อน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสะโพกนะคะ สะโพกจะค่อนข้างแตกต่างจากหมูทั่วไป เพราะสะโพกของเราจะสังเกตว่าสีเนื้อจะแดงสด โดยไม่โดยไม่มีสารเร่งเนื้อ แดงและแดงสิ้นนะคะ ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะด้วยค่ะ เลี้ยงจากข้าวออร์แกนิกของเรานะคะ จะทำให้เนื้อออกมาแดง แล้วก็มีความรสชาติคล้ายๆกับเนื้อวัวค่ะ ค่อนข้างจะอร่อย
ค่ะแล้วช่องทางการตลาดของกลุ่มตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ช่องทางการติดต่อของกลุ่มนะคะ มีทั้งในเพจค่ะ เพจทุ่งต้อมออร์แกนิกวิลเลจนะคะ แล้วก็มีติ๊กช่อง TikTok ค่ะ ก็จะเป็นทุ่งต้อมออร์แกนิกเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีช่อง YouTube นะคะ ทุ่งต้อมออร์แกนิกค่ะ เราสามารถติดต่อผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หก ห้า ค่ะ สามารถรับชมกิจกรรมต่างๆได้ทางเพจของเรา เราจะมีการอัปเดตกิจกรรมเรื่อยๆในเพจนะคะ
ในฐานะที่อ่าเราเป็นประธานกลุ่มนะคะเรามีความภาคภูมิใจอย่างไรบ้างสำหรับในการตั้งกลุ่มในครั้งนี้อะค่ะ
ค่ะ ในในครั้งนี้ที่เราจัดตั้งกลุ่มอะค่ะ ความภาคภูมิใจของกลุ่มก็คือ ปีนี้ที่เราเราเห็นได้จริงๆ ก็คือในชุมชนของเราลดสารลดเคมีไปได้ถึง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเรามีครัวเรือนที่เข้าร่วมกับเราถึง สี่ร้อย กว่าครัวเรือนนะคะ แล้วก็ในทุกๆครัวเรือนเนี่ยค่ะ มีองค์ความรู้ แล้วก็สามารถส่งต่อให้กับครัวเรือนอื่นๆ ที่กำลังจะเข้ามาได้ด้วยค่ะ แล้วก็ทุกครัวเรือนเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็เรามีอาหารคลังอาหารกินในครัวเรือนอย่างพอเพียง แล้วก็ส่งต่อให้กับครัวเรือนอื่นๆได้ด้วย แล้วก็ตอนนี้เรามีการรวมกลุ่มกันขายนะคะ ทำให้เราสร้างรายได้ แล้วปัจจุบันเรามีตลาดที่คอนแทคเข้ามาหาเราค่ะ ค่อนข้างหลายที่ทั้งเลมอนฟาร์ม สิบเจ็ด สาขาที่กรุงเทพ แล้วก็ครัวของเลมอนฟาร์ม แล้วก็มีเซรินฟาร์มด้วยค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของฟาร์มฟู้ดออร์แกนิกจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มีชอเจริญพาณิชย์เชียงใหม่ แล้วก็มีลูกค้ารายย่อยที่ผูกปิ่นโตกับเราอีกหลายรายเลยค่ะ ทำให้เกษตรเกษตรกรทุกคนมีความภาคภูมิใจ เรามีของกิน แล้วก็เรายังมีรายได้ด้วยด้วยค่ะในปีที่ผ่านมานะคะ เราได้รับรางวัลชุมชนต้นแบบเกษตรอินทรีย์ ภาคเหนือตอนบนนะคะ ได้รับรางวัล เกษตรกรในด้านของประมงค่ะ แล้วก็ ในปัจจุบันนี้เรามีครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการกับเราทั้งสิ้น สี่ร้อย กว่าครัวเรือนนะคะ และ สี่ร้อย กว่าครัวเรือนนะคะ ทางกลุ่มได้นำเข้าสู่มาตรฐานในด้านของออร์แกนิกของกรมการข้าวนะคะ แล้วก็ออร์แกนิกของประมง และอยู่ระหว่างยื่นตรวจของกรมปศุสัตว์ด้วยค่ะ แล้วเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะขยายครัวเรือนให้ครบ หนึ่งหมื่น ครัวเรือน ในปีถัดไปโดยเริ่มต้นจากปีนี้เราจะต้อง ขยายถึง หนึ่งพัน ครัวเรือนก่อน แล้วเราใช้ฐานเดิมสมาชิกเดิมที่มีอยู่ สี่ร้อย กว่าครัวเรือนเนี่ยค่ะ เป็นต้นแบบเป็นโรงเรียนให้กับเครือข่ายที่กำลังจะเข้ามา เพราะว่า สี่ร้อย กว่าครัวเรือนเนี่ยค่ะ มีคลังอาหารในชุมชน สร้างคลังอาหารที่บ้านเองได้ แล้วก็ยังทำการเพาะพันธุ์ ในด้านของ สัตว์ประมง และก็เก็บพันธุ์ด้านพืชได้ด้วยค่ะ เราเลยอยากจะขยายตรงนี้ส่งต่อให้กับเกษตรกรเครือข่ายของเรา ในต่อๆไปค่ะ
ขอเรียนถามอ่าประธานกลุ่มนะคะว่าตอนนี้กลุ่มอ่ะมีความสำเร็จอ่าของกลุ่มระดับไหนบ้างคะแล้วก็มีความต้องการและมีความคาดหวังอะไรกับกลุ่มบ้างไหมคะ
ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ กลุ่มได้รับรางวัล ชุมชนต้นแบบเกษตรอินทรีย์ภาคเหนือตอนบน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และได้รับรางวัล ด้านของประมงอะค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วปัจจุบันนะคะ สมาชิกเราทั้งหมดที่เป็นสมาชิกมีอยู่ทั้งหมด สี่ สี่ร้อย กว่าครัวเรือนนะคะ แล้วปัจจุบัน สี่ร้อย กว่าครัวเรือนเราได้นำทุกครัวเรือนเข้าสู่ระดับมาตรฐานอินทรีย์ค่ะ ทั้งในด้านของออร์แกนิกกรมการข้าว ออร์แกนิกจากประมง แล้วก็อยู่ในระหว่างการยื่นตรวจของกรมปศุสัตว์ด้วยค่ะ นี่คือสมาชิกเดิมที่มีอยู่ และเราคาดหวังว่าสมาชิกกลุ่มเดิมที่มีอยู่ค่ะ ตอนนี้สมาชิกทุกท่านผลิต แล้วก็ลดการใช้สารเคมี แล้วก็ผลิตคลังอาหารในชุมชนในครัวเรือน แล้วก็ขยายต่อส่งผลส่งให้กับ ครัวเรือนอื่นที่กำลังเข้ามาเป็นเครือข่ายได้ด้วยค่ะ ปีนี้เราเลยตั้งเป้าว่าเราจะขยายเครือข่ายให้ครบ หนึ่งหมื่น ครัวเรือนค่ะ เราจะขยายเริ่มจาก จากปีนี้เป็น หนึ่งพัน ครัวเรือนนะคะ แล้วถัดไปถัดไปจนกว่าจะครบ หนึ่งพัน ครัวเรือน โดยใช้สมาชิกเดิมค่ะ เป็นฐานเป็นองค์ความรู้ แล้วก็เป็นโรงเรียนให้กับสมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ แล้วก็สมาชิกเดิมเราจะทำการเพาะพันธุ์ให้เป็นทุกครัวเรือนค่ะ ในด้านของปศุสัตว์ ด้านของประมง และด้านของด้านพืชค่ะ เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เพาะพันธุ์ในด้านสัตว์ และเพื่อส่งต่อให้กับสมาชิกเครือข่ายที่กำลังจะเข้ามาเป็นเครือข่ายกับเราอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประธานกลุ่มหมูดำเหมยซานเกษตรพอเพียงนะคะ ตอนนี้อยากทราบว่ากลุ่มอะค่ะมีการดำเนินกิจกรรมอะไรบ้างอะคะ
ตอนนี้ที่กลุ่มก็จะมีการเลี้ยงหมูดำอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง ฟาร์มค่ะ รวมทั้งสิ้น แปดสิบแปด ตัวนะคะ แล้วก็เลี้ยง วัวในโครงการพระราชดำริอยู่ แปดสิบแปด ตัวทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ครัวเรือนค่ะ แล้วก็มีการ เลี้ยงกบค่ะ เพื่อเพาะพันธุ์แล้วก็เลี้ยงกบเลียนแบบธรรมชาติอยู่ สี่สิบแปด ฟาร์มนะคะ แล้วก็มีการดำเนินงานด้านประมงอินทรีย์ในด้านของการเลี้ยงปลานิลอยู่ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด บ่อค่ะ และมีการทำนาข้าวอินทรีย์อีกทั้งสิ้น รวมทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ฟาร์มค่ะ อันนี้คือ ตัวอาหารที่เราได้มาจากเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราจะนำมาให้สัตว์กิน เราต้องมาหมักกับน้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาลก่อน มันจะมีรสชาติหอม สัตว์จะกินดีแล้วก็อารมณ์ดี อันนี้ก็จะเป็น ข้าวบดผสมกับหัวปลาก้างปลานิลนะคะ ใช้สำหรับ เลี้ยงไก่พันไข่ เลี้ยงไก่บ้าน เอาให้ปลาเล็กกิน แล้วก็เลี้ยงหมู แล้วก็เลี้ยงวัวค่ะ